อ่ะก็ขอเจริญธรรมนะพี่น้องชาว อุโบสถศีลเนาะมันสองกลุ่ม <laughs> จะสับสน มันมีโลกุตระพวกเราเคยเข้ากลุ่มโลกุตระกันไหมเนี่ย
เอ่อเข้าบ้างค่ะท่าน
เหรอ ก็กลุ่มพี่น้องกันแหละเนาะโลกุตระอุโบสถศีลนะ วันนี้อุโบสถศีลเมื่อเช้าเออเมื่อวานนี้ก็ เข้าไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ศรัทธานะ ความศรัทธานี่สำคัญนะ คนเราถ้าไม่มีศรัทธามันทำอะไรไม่สำเร็จอะแล้วก็ไม่มีพลังนะ มันต้องเกิดความศรัทธาศรัทธามันเกิดจากอะไร ศรัทธามันมีความเชื่อ เชื่อมันมีหลายแบบนะ นะเชื่อแบบงมงายเชื่อแบบมีปัญญา นะ เชื่อแบบชนิดที่เรียกว่าเออ เขาทำตามตามกันมาก็ทำตามกันไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะจะแจกแจงให้ฟังมันมันมีอะไรบ้างนะ ศาสนาพุทธเราเนี่ยปัจจุบันนี้มันเหลือแต่ เรื่องของพิธีรีตองนะ เป็นวิธีการที่ เอ่ออะไร เอามาแทนสิ่งที่ถูกต้องอะนะ มันแทบจะไม่เหลือละไอ้แก่นแท้ของ ธรรมะของสัจธรรม ที่เป็นโลกุตระเนี่ยยุคนี้มันแทบจะไม่มีแล้ว นะ มีแต่รู้สึกจะมีแต่ชาวอโศกนี่แหละมั้งที่พูดถึงเรื่องของโลกุตระ แล้วก็ปฏิบัติไปสู่ความเป็น โลกุตระอยู่เหนือโลกได้ นอกนั้นไปเป็นโลกโลกกันนะเยอะเกิดทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องของโลกีซะส่วนใหญ่ นะเป็นเรื่องของพิธีรีตอง นะ ท่านพุทธทาสบอกว่า นะ ศาสนามันเหลือแต่พิธีรีตอง พิธีการที่ถูกต้องมันหมดไป เหลือแต่พิธีรีตองสำหรับคนปัญญาอ่อนที่เชื่อง่าย นะ คนปัญญาอ่อนเท่านั้นชอบไอ้เรื่องพิธีรีตองเขาไม่ค่อยเอา เนื้อหาสาระอะไรหรอก อย่างเก่งแค่ได้ไปกราบกราบไหว้ไหว้ แล้วก็เสี่ยงใบเซียมซี ดูโชคชะตาราศีอะไรไป เท่านั้นเอง ศาสนาทุกวันเนี้ย เข้าวัด ก็คิดว่าเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลโน่นนี่ให้ นะ เพราะนั้น พิธีรีตองที่ไร้สาระ นะเป็นเรื่องการหาใช้หาอยู่หากินของพวก พวกอะไรพวกคนวัด ร่วมกับพระ ตามวัดทั่วๆไปเช่น จัดพิธีศพงานกฐินผ้าป่าทำบุญบั้งไฟ พิธีบวชพวกนี้มันเป็นเรื่องของจารีตประเพณี นะ ล้วนเป็นเรื่องของ กาฝากของศาสนาทั้งสิ้นเลย รองลงมาก็เป็นเรื่องของ ลาภยศ นะจากการจัดงานวัดต่างๆ เปรียบเหมือนกิ่งก้านใบ ของต้นไม้นะ นี่ผู้รู้ท่านก็เปรียบเทียบเหมือนอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของศาสนานี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องของศรัทธาเนี่ย นะ เราจะอยู่ปฏิบัติธรรม ไปได้ตลอดหรือไม่ อยู่ตรงที่เรื่องของศรัทธาเรื่องของความเชื่อเนี่ย มันต้องเป็นการเชื่อที่ชนิดที่เรียกว่ามันมีเชื่อฟัง นะเชื่อถือเชื่อมั่น เนี่ยขั้นแรกก็เชื่อฟังอ่ะ รับรู้รับฟังไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติ นะ พอมันเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออมันน่าเชื่อถือนะทีนี้ก็เริ่มเอามาปฏิบัติละ นะพอปฏิบัติได้ผลแล้วมันจะเกิดความเชื่อมั่น นี่มันจะเป็นลำดับไปอย่างนั้น นะ ถ้าปฏิบัติแล้วมันไม่ได้ผล ไม่เห็นมรรคเห็นผลหรือไม่ได้เกิดผลอะไรเลยมันก็ความเชื่อมั่นมันก็จะไม่ค่อยเกิดไม่มี นะมันก็กลายเป็นความเชื่อแบบงมงายไป นะ ศรัทธามันก็มีพลังเหมือนกันนะ มันเป็นลักษณะของเจโต นะ ถ้า ศรัทธาแบบเจโตนั้นท่านเปรียบเหมือนด้ามขวานน่ะ นะจะทำให้เกิดจับขวานได้มั่นคงแข็งแรง นะ ด้ามขวาน ส่วนขวานด้านคมด้านที่มีคมเนี่ยท่านเปรียบเหมือนปัญญา นะความคมของขวานเนี่ยเหมือนปัญญา ขวานถ้าไม่มีด้ามมันก็ฟันอะไรไม่เข้า มีแต่ความคม นะ ต่อให้ขวานคมมันก็มาโกน ขนโกนหนวดมันก็ไม่ได้นะเพราะมัน มันไม่เหมาะกับการที่จะมาใช้งาน นะ ไอ้เป็นต้น เพราะเรื่องของศรัทธาในเรื่องของความเชื่อ นะความเชื่อที่ทำตามตามกันไปโดยไม่รู้ หรือรู้ผิดผิด ถูกหลอกไปเพราะโง่ นะ หรือศรัทธาเพราะติดบุคคล นะ อ่าพอบุคคลคนนี้เรา เคยเคารพเป็นครูบาอาจารย์ใครๆก็เคารพ เนี่ยพระป่าพระอะไรต่ออะไรที่คน เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ไปเคารพศรัทธาเลื่อมใสไปเลยตามๆเข้าไป นะ ทีนี้ถ้าเชื่อแบบปัญญาก็จะมี อย่างที่ว่าเนี่ย คนที่เชื่อแบบปัญญาที่ไม่ได้เชื่อแบบ งมงายคือใครเขานับถือก็นับถือตามๆเข้าไปอะไรอย่างนั้น ถ้าเชื่อแบบปัญญามันก็จะมีเชื่อถือเชื่อฟังเชื่อมั่นอย่างที่บอกไปแล้ว นะเชื่อถือนี่มันก็เหมือนกับเป็น ปริยัตินะเป็นระดับของสุตตมยปัญญา นะถ้าเชื่อฟังนี่เป็นเรื่องของปฏิบัติแล้วเริ่มมาปฏิบัติแล้ว เริ่มจินตามยปัญญาละ นะที่ปฏิบัติได้ผลได้อะไรขึ้นมามันก็จะเกิด เป็นภาวนามยปัญญานะ มันจะมันจะลำดับของเขาอย่างนั้นนะ มันจะเป็นขั้นเป็นตอน ศรัทธาของชาวพุทธเนี่ยอาตมาเคยมาจัดแบ่งไว้นะเป็นสามระดับนะ คือหนึ่ง ต่ำสุดเลยนะ ศรัทธาแบบต่ำสุดเลยคือ นะศรัทธานอกพุทธศาสนา เช่น ไปทำเรื่องของเครื่องรางของขลัง หลอกกินสะเดาะเคราะห์บอกใบ้ให้หวยเล่นเดรัจฉานวิชา อันนี้เป็นนอกพุทธทั้งนั้นเลย นะ ไม่ดีไม่ดีก็เป็นกาฝากของกิ่ง ต้นไม้อะไรไปด้วยซ้ำไป นะ ระดับกลางเอาสูงขึ้นมาหน่อย สูงขึ้นมาหน่อยคือ จะเป็นเรื่องของจารีตประเพณี พิธีกรรมที่งมงาย นะความศรัทธาที่งมงายมักอยู่เหนือเหตุเหนือผล เช่น มีการบูชาพระเจ้าบูชาพระพุทธรูป กลายเป็นเทวนิยมไป เอาข้าวไปให้พระพุทธรูปถวายพระพุทธรูปอย่างเงี้ย ถ้ามันงมงายโอ้โหพระพุทธรูปจะมาฉันอะไรข้าวพระพุทธเจ้ามีที่ไหนอะไรจะมาฉันข้าวอีกนะท่านปรินิพพานไปนานแล้วอะไรเงี้ย คนก็ยังงมงายหลงอยู่นะ ระดับสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็คือ นะ เริ่มศึกษาธรรมะ ปฏิบัตินะ ปฏิบัติตามความเชื่อ นะ แต่เป็นความเชื่อที่ผิดผิด เช่นไปนั่งสมาธิหลับตา นะ สมาธิไปนั่งวิปัสสนาก็ไปหลับหูหลับตา สวดมนต์ภาวนาอะไรไปแค่นั้น อันนี้ก็แบบเชิง เชิงเชื่อแบบงมงายยังไม่ค่อยยังไม่มีปัญญาเท่าไหร่ นะ อ่ะระดับสูงเข้าสู่โลกุตระแล้วคราวนี้ก็คือ นะเชื่อ ในวิถีการปฏิบัติธรรมที่ไปสู่ความพ้นทุกข์คือรู้จักการลดละกิเลส นะ รู้จักว่าอะไรคือโลกียะอะไรคือโลกุตระ นะ สามารถแยกออกได้ระหว่างโลกียะกับโลกุตระ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความศรัทธาที่เริ่มสูงขึ้น นะ และแปลกนะมนุษย์เนี่ยชอบ ขอในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ขอกันจังเลยโดยเฉพาะเดี๋ยวก็ ขอพรปีใหม่ นะขอพรวันเกิดอะไรเงี้ย ว่าขอให้มีความสุขตลอดตลอดไปนะ มันเป็นไปได้ที่ไหน โยมก็เคยขอกันใช่ไหม ขอให้มีความสุขตลอดไป ทุกคนเรามันจะเป็นสุขตลอดไปได้ไง เนี่ยมันก็มีสุขสุขทุกทุกเดี๋ยวก็ทุกข์นะเออ ขอให้จิตใจสงบไม่เร่าร้อน มันมีที่ไหนล่ะคนเราเดี๋ยวก็ สงบบ้างไม่สงบบ้างนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปโอ้ มันแข็งแรงได้ตลอดไปก็ดีสินะใช่ไหม ไม่ใช่สังขารมันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ต้องเจ็บได้ต้องป่วยเกิดมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย จะมาขอได้ยังไง ใครจะให้ได้ ขอให้ร่ำรวย เออ ถ้าปิดห้องนอนอยู่ในห้องแล้วมันจะร่ำรวยให้มันได้ให้มันรู้ไปสินะจะได้เอาบ้าง นะ เออ เพราะนั้นมันขึ้นอยู่ว่าต้นทุนของแต่ละคน คุณขยันคุณฉลาด คุณก็ หาจากพ้นจากความยากจนได้นะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ย มันจะเจอหรือแต่สิ่งดีๆมัน อยู่ในทางโลกเดี๋ยวก็เจอสิ่งดีบ้างสิ่งชั่วบ้าง นะ แล้วแต่ว่ามันจะเจอยังไงเดี๋ยวก็สมหวังเดี๋ยวก็ผิดหวังเดี๋ยว อะไรมันไม่แน่นอนหรอกชีวิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นความเชื่อของมนุษย์ความศรัทธาของมนุษย์นี่อย่าขอเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกในการขอ นะ โดยเฉพาะ ในอินเดียเนี่ยเป็นเป็นแหล่งกำเนิดของชาวพุทธแท้ๆเลย แต่ทุกวันนี้พุทธที่อยู่ในอินเดียเนี่ย มีน้อยมากแทบจะไม่เหลืออยู่ละ นะ เพราะว่าพุทธมันไปทางเรื่องของเทวนิยมทั้งหมด นะดั้งเดิมของชาวอินเดียเลยคือนับถือแต่เรื่องของพระเจ้า เป็นเทวนิยมนะ ศาสนาฮินดูยัง ยังครอบครองอินเดียมาอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลมาแล้วนะ นะ นับถือพระพรหม นับถือพระนารายณ์นับถือพระศิวะ มาแต่ไหนแต่ไรมาละ นะเป็นอย่างนั้นศาสนาพุทธจึงอยู่ได้ไม่นานในอินเดีย นะพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นได้ก็เก่งแล้วนะในสมัยที่พระพุทธเจ้าอุบัตินี่ก็โหต่อสู้มาหนักเลยกับพวก ลัทธิอะไรต่างๆที่มีอยู่ในอินเดีย นะ ความเชื่อที่งมงายในสังคมไทย นะที่ยังมีหลงเหลืออยู่ก็คือ ยังเชื่อหมอดูนะหมอดูที่คู่กับหมอเดา นะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะ เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อเรื่องการทรงเจ้าเข้าผี เชื่อในเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ นะซึ่งพระพุทธเจ้าท่าน เกลียดชัง นะเบื่อละอา นะ ท่าน ไม่ได้สนับสนุนเลยในเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องของอาเทศนาปาฏิหาริย์อะไรต่างๆในเกวัตสูตรก็มีใช่ไหม แต่แต่คนไทย ก็ยังงมงาย ยังเชื่อแล้วก็ยัง นิยมในเรื่องเหล่านี้อยู่นะ นี่ก็เป็นเรื่องของชาวพุทธ ของเราทุกวันนี้นะ แล้วก็เชื่อในเรื่องของโชคชะตาราศีเรื่องของผีสางเรื่องพิธีกรรมบวงสรวงอะไรต่างๆ เรื่องการบนบานศาลกล่าว สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่ใช่ศาสนาพุทธเลย และศาสนาพุทธคืออะไร ศาสนาพุทธคือเรื่องของการที่มาปฏิบัติ นะให้มันเหนือ โลกิยะให้เข้าสู่โลกุตระ มันจึงจะพ้นทุกข์ได้นะซึ่งเรามาร่ำมาเรียนกัน เรามาปฏิบัติมาบำเพ็ญมาฟังธรรมกันอยู่ทุกวันนี้ นี่แหละคือ นะ การ นับถือพุทธศาสนาที่ถูกต้อง นะ เหตุที่ ศาสนาพุทธทุกวันนี้เป็นอยู่ทุกวันนี้ คนเบื่อศาสนาพุทธกันมากขึ้นนะ โดยเฉพาะเด็กรุ่นหลังเราไปถามสิ ไอ้พวกวัยรุ่นพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรเนี่ย ถามมันช่วงชีวิตเองมาจนโตมาจนป่านนี้เองเคยเข้าไปวัดบ้างไหม ไปฟังธรรมไปสนทนากับพระ นะไปศึกษาธรรมะในวัดในวัดบ้างไหมบางคนไม่เคยเข้าเลยนะทั้งชีวิตเขาอะนะเคยตามพ่อแม่ไป ตอนสมัยเด็กๆเออไปทำบุญทุกวันนี้วันพระวันพระวันศีลวันทำบุญเนี่ย คนแทบจะไม่มีเลยในวัดอ่ะเรามาเคยถามน้อง นะน้องสาวน้องชายที่มัน ยังเคยอยู่กับวัดอยู่อะไรอยู่เนี่ยถามบอกมียังมีคนไปวัดไหมสมัยมาเด็กๆยังเยอะนะ ผู้ใหญ่ยังหิ้วปิ่นโต บางทีหาบ หาบตะกร้าหาบกระจาดเอาอาหารไปวัดเลยอ่ะ วันพระนี่จะอาหารเยอะมากนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้วันพระวันศีลคนทิ้งหมดละ นะเอ้าไม่ต้องไปเอาอื่นไกลอ่ะเนี่ยอยู่หน้าจอกันอยู่เนี่ย <laughs> วันพระยังก็เข้าวัดกันอยู่ไหม ถ้าจะไม่เคยแล้วมั้งไม่มีแล้วเนาะ มันหมดเลยอ่ะ นะถึงบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ ดีนะยังยังเรายังมี ที่ที่เราเข้าอยู่เสมอคือมา อย่าง อย่างพวกชาวโศกเราก็ยังมาตามพุทธสถานอะไร นะไม่ใช่มาแค่วันพระวันพระวันเจ้ามาแทบจะทุกวันกันเลยใช่ไหม ดีไม่ดีก็พบกันทางซูมทาง อะไรอย่างเงี้ยยังกำลังกำลังก็คุยกันอยู่เนี้ยเนี่ยนี่แหละคือธรรมะแท้ๆเลยใช่ไหม มาสนทนาธรรมแลกเปลี่ยน ธรรมะกันอะไรกันนะ เพราะนั้นเหตุที่ศาสนาพุทธ นะ ทุกวันนี้คนเบื่อ เพราะไม่ช่วยพัฒนาสังคม นะเหตุเป็นเพราะอะไรเพราะหนึ่ง พระไม่ค่อยสอนญาติโยม เอาแต่สวดเอาแต่เสก นะเอาแต่เรื่องคาถาอาคมรดน้ำมนต์พ่นน้ำมนต์ นี่เป็นเหตุหนึ่ง คนรุ่นใหม่จึงเบื่อศาสนา เพราะไม่ได้ช่วยไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเลยนะเข้าไปวัดก็ไปแค่ นะ ไปให้พระเสกเป่าขอเครื่องรางของขลังอะไรไป กลายเป็นอย่างนั้นไป นะ แล้วก็ สอนก็มีเหมือนกันแต่สอนผิดๆนะเข้าไปก็ไปหาพระพระก็สอนเรื่องทานศีลภาวนา แต่สอนแบบแยกส่วน นะทานก็คืออ่ะ ไปทำบุญสุนทาน ทำเสร็จแล้วก็ขอโน่นขอนี่เอ๊ะไปให้แล้วทำไมไปขออีกล่ะ นะ มันมันมันสวนกันอย่างเงี้ยสวนไปสวนมามัน มันก็แย่เลยปฏิบัติธรรมไม่รู้เรื่องเลยนะทานนี่คือให้ แต่เราไปขอจะเอา อ่าทานนี่คือการสละความโลภใช่ไหม อ่าสละไปนิดนึงแต่โลภเอาเยอะๆโอ้โห แต่เข้า ทัพพีแต่ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่โอ้โหมันค้ากำไรเกินควรอะไรเงี้ย นะชาวพุทธกลายเป็นอย่างนั้นไป นะ ทานศีล ศีลก็ไม่รู้จะปฏิบัติยังไง กลายเป็นศีลพัตตปรามาสศีลพัตตุปาทาน นะ เราจะนั่งหลับตาภาวนาก็เอาแต่สวดภาวนาที่เขาแปลว่าสวดกันนะข้างนอกเนี่ยกระแสหลักเนี่ย ไปไหนไปภาวนาที่วัด ไปสวดมนต์ที่วัดนั่นแหละ นะ ภาวนาข้ามปีสวดมนต์ข้ามปีอะไรเงี้ย นะเขาไม่รู้ว่าภาวนาเนี่ยคือผล ผลจากการปฏิบัติสภาวะภาวะ นะนานะนานี่ก็คือจิต มันเกิดผลที่จิต นะ ทานศีลภาวนานี่เขาก็ไม่เข้าใจว่ามันมันมีความเกี่ยวโยงกัน อธิบายอย่างเนี้ยอธิบายแค่เนี้ยเขาก็อธิบายกันไปผิดๆคนละทิศคนละทางเลย นะ มันก็สับสนแล้วก็ศาสนาพุทธก็ แย่ลงเสื่อมลงนะแม้แต่ศีลสมาธิปัญญาก็ อธิบายแบบแยกส่วนไม่สมังคีกัน นะไม่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้อง นะร้อยเรียงกัน นะศีลก็ก็คือศีล แบ่งเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบอะไรก็แล้วแต่นะ ศีลก็ศีลตื้นๆจนกลายเป็นศีลที่ชินชา นะ โยม คนชาวพุทธ นะก็รู้ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ แต่โยมว่าคนไม่ฆ่าสัตว์จะมีสักเท่าไหร่ นะชาวพุทธอาตมาเห็นในกล้องใน วิดีโอทีวีอะไรต่างเดี๋ยวก็ตกเบ็ดตกปลาตีทอดแหตีอวนเลย จับปลาได้ก็ชูดีอกดีใจอุ้ยปลากันเยอะแยะ นะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเหรอ รักษาศีลนะ มันไม่ได้มีเลยอะไรเลยศีลก็ไม่ไปถึงอธิศีล เป็นแต่ศีลพื้นๆศีลตื้นๆนะอธิศีลก็ไม่รู้กันหรอกนะ แค่ศีลธรรมดานี่ก็ ไม่ ไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ไม่ค่อยจะได้จริงจังอะไรเท่าไหร่นะ พอพูดถึงสมาธิเขาก็เข้าใจว่าสมาธิคือเป็นนั่งหลับตา นะเขาไม่เข้าใจว่าสมาธิมันคือ ความหนักแน่นมั่นคงนะเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องศีลสมาธิปัญญาที่มันสอดคล้องกันอีกทีหนึ่ง นะ ปัญญาก็ มันเป็นเรื่องของ เอ่อความรู้ความคิดอะไรเฉยๆมันไม่ไปถึงภาวนามยปัญญาอะไร นะแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องของ สมถะสมาธิวิปัสสนากรรมฐานน่ะ มันคืออะไร นะบอกไปไหนไปนั่งวิปัสสนาไปเข้ากรรมฐานคือไปนั่งหลับตา อ้าวไม่เชื่อยอมไปถามชาวพุทธทุกวันนี้ดูสินะคนแก่ๆคนเฒ่าๆที่ยัง นั่นอยู่อะนะ แล้วก็วัดจะเอาแต่ดูดเงินจากญาติโยม นะด้วยวิธีการวิธีการที่งมงายเช่น งานแต่งก็ต้องเสียเงินงานบวชก็ต้องเสียเงิน งานศพโอ้โหเสียสูญเสียคนที่รักแล้วยังมาเสียเงินทำศพอีกโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ยมีแต่ดูดแต่ดูด เข้าวัดหาเงินเข้าวัด นะ วัดไม่เป็นที่พึ่งของญาติโยม ไม่เป็นตัวอย่างแห่งความมักน้อยสันโดษ มันจึงสอนญาติโยมยาก วัดเดินอย่างกระวังเลยเดี๋ยวนี้นะสร้างกันใหญ่ๆโตๆนะ อะไรอย่างนั้นเป็นต้น วัดก็ ไม่ค่อยสามัคคีกัน นะธรรมยุตกับนิกายก็ทะเลาะกัน นะ อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่จะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านอะไรได้เลย จริงไหมท่านผู้ฟัง อย่าอย่าหาว่าว่าเลยว่าเขาไปเยอะละ <laughs> อ่าทีนี้ใครอยากจะซักถามเลยเชิญคุยกันบ้างนะ มีไหม
ใครมีประเด็นจะถามท่านไหมคะ เชิญได้เลยนะคะ
เชิญเลยคุยกันบ้างที่อาตมาพักหายใจบ้าง
ขออนุญาตค่ะอ่าอ่าเอาเลยค่ะคุณการ
พี่พี่กุ้งก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าใครก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไม่คุณการเลยค่ะ
โอเคค่ะน้องนมัสการท่านสมาด้วยความเคารพยิ่งค่ะและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ
เชิญ
ขอโอกาสท่านค่ะก็รู้สึกว่าการปฏิบัตินะคะเท่าที่ตัวเองปฏิบัติเรื่อยๆนะคะพยายามฟังธรรมทั้งที่จำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะมันมีความรู้สึก
อืม อืม
เรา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 มีความรู้มากขึ้นเราจากที่โง่ๆนะคะท่านมันมันเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ถึงแค่ฉลาดนะคะท่าน
อืม
<laughs> หมายถึงว่าก็เป็นไปตามลำดับอย่างนี้ค่ะมีความรู้สึก
<laughs> อ่า
ค่ะเข้าใจการปฏิบัติธรรมเข้าใจเรื่องศีลมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะจาก
อืมอืม
โดนเขาว่าว่ามือถือปากมือถือสากปากถือศีลก็โกรธค่ะท่านแบบว่าอุ้ยเราเป๊ะแบบว่าศีลห้าข้อเราครบอย่างนี้ค่ะแต่พอได้เข้าปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะมาศึกษาเรื่องศีลเรื่องอธิศีลอย่างเงี้ยค่ะแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจอธิศีลเท่าไหร่ค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าพยายามจะเข้าค่ายอุโบสถอุโบสถศีลทุกๆครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อ่า อืม
ก็มีความรู้สึกว่าจิตวิญญาณแล้วก็ สติปัญญาอะไรมันก็เริ่มเริ่มแบบว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นค่ะจากคนที่แบบว่าหัวเราะเบิกบานแบบว่าอะไรก็หัวเราะขำไปหมดอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้มันก็ตั้งสติได้ค่ะท่าน
อืม <laughs> เออ
<laughs> แต่มันก็ยังมีเหลือเหลือกับการที่ชอบหัวเราะอย่างนี้ค่ะท่าน
เออ ก็ยังดียังเบิกบานก็ดีกว่า อ่าดีกว่าอารมณ์บูดบึ้ง
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่แต่มันยังมีส่วนเหลืออยู่ที่แบบว่าเวลาเจอภาษาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วพยายามจะใช้ที่ที่เข้าค่ายรอบนี้ใช่ไหมคะฝืนไว้ได้กำลังใจขาดทุนเนี่ยค่ะเพราะว่าเราสะสมสิ่งที่ตามใจทำอะไรตามใจมาเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะพอไม่ได้ดั่งใจ
เออ <laughs> อืมอืมอืม
มันก็ แบบว่าเออค่ะไม่ได้ดังใจก็โกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะโกรธไม่พอใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การฝึกฝืนอย่างเงี้ยค่ะที่เราได้กำไร
เป็น อ่า
ขอยกตัวอย่างอนุญาตยกตัวอย่างว่าตอนนี้ตั้งตบะว่าจะพยายาม ทานมื้อเดียวอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ก็ล้มบ้างอย่างเงี้ยค่ะล้มบ้างแล้วก็เอามาส่งการบ้านมาส่งเพื่อนๆบ้างเพื่อนๆก็ก็ชี้แนะอย่างเงี้ยค่ะให้ตั้งใหม่ให้ดูกิเลสให้อ่านกิเลสอย่างเงี้ยค่ะว่าเรารู้สึกยังไงใจเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามพยายามฝึกอยู่ค่ะท่านก็เอาให้ได้เพราะมีความ
อืม
เรื่องอาหารนิยมยังทำไม่ได้เพราะว่า ชอบกินจุบกินจิบอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเท่าที่เราสังเกตว่าพอเราในในวันนึงเราเราทานแค่มื้อเดียวได้เนี่ยค่ะมันจะตัดรอบไปถึงเวลาเราเห็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะเห็นเสื้อผ้าเห็นกระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคือจะเป็นคนที่ชอบตามใจกิเลสอย่างเงี้ยค่ะพอเห็นปั๊บซื้อเลยเห็นปั๊บซื้อถูกใจอย่างเงี้ยค่ะมันยังยับยั้งชั่งใจตัวนี้ไม่ได้แต่พอเราทานมื้อเดียวปั๊บเนี่ย
<laughs> อืม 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 อืม
มันเหมือนทั้งซื้ออาหารการซื้อเสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยค่ะมันก็ลดไปตามลำดับด้วยก็เห็นประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ อืม
ก็ก็ พยายามที่จะพยายามที่จะเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็พยายามฟังธรรมไปเรื่อยๆฝึกฝนปฏิบัติค่ะประมาณนี้ค่ะท่านค่ะสาธุค่ะ
อืม ดี มีสติให้มากขึ้นนะ พยายามระวังรู้เออมันจะจะละเมิดศีลแล้วนะเราก็ไม่เอาแล้วอยากจะกินมื้อเดียวกินมื้อเดียวให้มันได้นะเสื้อผ้าของใช้มีเยอะแล้วไปซื้อทำไมอีกให้มันเสียเงินเปล่าๆจนจะไม่มีที่เก็บอยู่แล้วนะก็ต้องดูประมาณไม่ใช่จะต้องจำเป็นต้องไปใส่หลายๆชุดใช่ไหม อ่าให้มันพอห่อหุ้มร่างกายคิดดูถึงพระถึง เอ่อพวกสมณะนักบวชบางสิถ้าไม่เห็นต้องใช้ผ้าหลายผืนเลย อาตมายังเคยนึกนึกนะนึกอยู่เสมอเลยว่า คิดถึงพระพุทธเจ้าอ่ะนะ ตามพุทธประวัติแล้วพระองค์ก็ไม่ได้จะ มีอะไรของใช้อะไรมากมายนะทั้งที่พระองค์เป็นเป็นลูกเจ้านะ จะเป็นกษัตริย์ด้วยใช่ไหมตามประวัติที่เราเคยศึกษามา